มาใกล้ๆเร็วไม่ต้องใช้น้ำมัน
มาใกล้ๆแล้วมาใกล้ๆมาชมดูค่ะของโบราณนะ
ค่ะขนมไทยโบราณนะคะ เกสรลำเจียกนะคะ ไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะ ตัวนี้จะเปรียบเหมือนละอองของดอกลำเจียก ซึ่งเป็นแป้งข้าวเหนียวผสมกับน้ำอัญชันค่ะ เราจะร่อนแป้งผ่านกระทะร้อนโดยไม่ต้องใช้น้ำมันเลย ตัวไส้เป็นเนื้อมะพร้าวอ่อนขูดมะพร้าวด้วยมือแมวนะคะกวนกับสีอัญชันเห็นไหมคะแป้งสุกแล้วเขาจะร่อนขึ้นมาเองเลยนะคะ ลำเจียกออกดอกเนี่ยเขาจะตั้งจั่นขึ้นมาแบบนี้ก่อนส่วนที่เหลือจะแตกเป็นฝอยและส่งกลิ่นหอมมากค่ะ เป็นขนมในพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่2นะคะลำเจียกชื่อขนมนึกโฉมโฉมหอมชวยโชยไกลกลิ่นดิ้นแดโดยโหยให้หาบุกหงางามค่ะ เป็นพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่2ที่ท่านกล่าวถึงขนมตัวนี้เอาไว้นะคะ เขาติด1ใน10ขนมโบราณที่ว่าหาทานยากในยุคปัจจุบันนี้แล้วค่ะ อันนี้คือภูมิปัญญาของบรรพบุรุษเราที่ทิ้งให้ลูกหลานอย่างเรายังได้เห็นกันนะคะ น้ำมันก็ไม่ต้องใช้ทำไมคนไทยในสมัยก่อนเขาถึงได้สุขภาพดีด้วยวิถีของเขานะคะ ขนมเกสรลำเจียกไม่ต้องใช้น้ำมันกับข้าวก็จะกินพวกแกงส้มแกงเลียงแกงป่าน้ำพริกเนี่ยถึงดีต่อสุขภาพค่ะนี่แหละค่ะคือเป็นสิ่งที่ให้เราย้อนเราเห็นไปถึงภูมิปัญญาของคนไทยโบราณเรากันนะคะขอบคุณมากค่ะเมื่อวานจำหน่ายอยู่ที่ตลาดบ้านใหม่ทุกเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ ถ้าชลบุรีจะมา2งานก็คืองานพฤกษาตะวันออกกับงานชลบุรีแฟร์ค่ะ ไปไหว้หลวงพ่อโสธรแล้วแวะไปหาได้นะคะ ที่ตลาดบ้านใหม่ค่ะขอบคุณค่ะ